รีวิวพิณโปร่งไฟฟ้าราคาเริ่มต้น สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงจากภาคไฟฟ้านะครับ ต่อไปฟังเสียงโปร่งครับ ต่อไปฟังเสียงไฟฟ้าผสมกับเอฟเฟกต์ครับ คนไหนสนใจสั่งซื้อนะครับ คลิกที่ตะกร้าได้เลยนะครับ